สวัสดีจ้าเพื่อนๆไปมื้อนี้ยายอ้อยหามาเลาะป่าอีก เลาะป่าเลาะป่ายายอ้อยหามาเบิ่งคนตัดอ้อย
ตัดอ้อยก็จะสิย่างตำตออ้อย
<laughs> ผู้อยู่ข้างล่างแซวว่าอย่ามัวแต่ถ่ายอันคลิปไล่ย่างตำตออ้อยล้มเด้อนะ ที่หามาเบิ่งอันนี้เพิ่นเอาคนตัดเด้อจ้าเพื่อนๆ อันนี้รถลงมาตัดบ่ได้จ้ะมัน ทางบ่เรียบแล้วมันก็หกเพิ่นเลย จุด มา ยายอ้อยหามาเลาะป่า <laughs> ยายอ้อยหามาเลาะป่ามาเบิ่งเพิ่นตัดอ้อย ก้มเบิ่งหางก่อนเด้อค่ะ อีสะดุดตออ้อยล้ม มาเพื่อนๆ เดี๋ยวยายอ้อยหาย่าง แดดฮ้อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวยายอ้อยขอกลับกล้องให้เบิ่ง ตรงนี้มันจะเป็นทางบ่เรียบจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นเลยเอารถเข้าลงมาตัดบ่ได้ เฮิงมันหก เพิ่นเลยจูดเอา เพิ่นเลยจูด <laughs> เพิ่นเลยจูดอ้อยจ้ะ เบิ่งยายอ้อยกลับกล้องให้เบิ่ง นู่นเพิ่นตัดกันอยู่ข้างใน อันนี้อ้อยเพิ่นตัดอ้อยแบบอ้อยจูดอ้อยเผาเด้อจ้ะเพื่อนๆ เพราะมันหญ้ามันหก คันบ่เผามันตัดบ่ได้ <laughs> แล้วก็รถก็ลงมาบ่ได้จ้ะ รถตัดนะ ลงมาตัดบ่ได้ ส่วนมากมีแต่ผู้หญิงเด้จ้ะเพื่อนๆ <laughs> เก่งขนาดตัดอ้อย <laughs> นี่แหละยายอ้อยมาอยู่ลาวใหญ่ มีแต่อัน ยายอ้อยเคยรับจ้างหมดทุกอย่าง ยังแต่อ้อยนี่แหละ ยายอ้อยบ่เคยมารับจ้าง บ่เคยตัดจักเทื่อ นี่เด้อค่ะเพื่อนๆ ทางมันจะขึ้นเนินแบบนี้นะจ๊ะ มันเลยจะเอารถมาตัดบ่ได้ แล้วก็ไฮ่เพิ่นก็อยากหกในเนาะ ก็เลยได้จูด นี่เพิ่นตัดเป็นกองใช่ไหม กองละจักลำอา
50
กองละ50ลำจ้ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะตัดเป็นกองเป็นกองไว้ 50ลำจักบาท
5 บาท อ้อยไฟไหม้
เออ อ้อยไฟไหม้จ้ะเพื่อนๆ
อ้อยสด 10 บาท
เบิ่งเด้อค่ะ คนนั้นเพิ่นตัดเร็วเด้ <laughs> เพิ่นตัดกองละ50ลำจ้ะเพื่อนๆ เอาไว้เป็นกองเป็นกองให้จ้ะ กองละ50ลำ ก็50ลำต่อ 5 บาทจ้ะค่าจ้าง ถ้าอ้อยสดก็50ลำต่อ 10 บ่อา เออ 50ลำต่อ 10 บาทจ้ะ นี่ล่ะค่ะ อาชีพเกษตรกรเฮาเบิ่งเด้อค่ะ ตัดอ้อยไฟไหม้เลย นี่ ดับปีๆแล้วล่ะเพื่อนๆ
ไอ้ก็มีเพดานขึ้นตาก็ได้
ปานมุด ปานมุดเตาถ่านพุ้นละจ้ะเพื่อนๆ
แต่ละคนเราหัวขวัญกันคือยังกินข้าวกันเลย
หูหัวดัง หูหัวดำดำเบิดนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆ เฮายังมัดมือแลง เป็นหากระตัดเก่งเด้จ้ะเพื่อนๆ มื้อหนึ่งได้จักกองอา
เป็นร้อยกว่ากอง
เออ คิดเบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆ มื้อหนึ่งเพิ่นได้มื้อละ 100กว่ากองแล้วจ้ะ มื้อละ 100กว่า 200กองค่ะ กองละ 5 บาท คิดเอาเบิ่งเอาเด้อจ้ะ แต่ถ้าอ้อยสดก็กองละ 10 อ้อยสด อันนี้เขาเอิ้นอ้อยไฟไหม้เนาะ อ้อยจูด อันนี้ก็อ้อยมันล้มแน่ค่ะ มันงอๆนะ ลำงอๆเขียวๆ เพิ่นเลยเอารถมาตัดบ่ได้ เลยใช้คนตัดเอา
เสียงผู้ใดวะ โอ้ย
กูคาเคียไปบ่ได้หรอก
คาเคียไปไม่ได้เถอะ
เจอแต่เคียสองคนสามคน
เออ เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆ เบิ่งเพิ่นตัดเก่งพุ้นนะ นี่จ้ะเพื่อนๆเพิ่นตัดเป็นกองเป็นกองกองละ50ลำแล้วเพิ่นก็อีมาตัดปลายมันออกเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นตะมวนเนาะเพื่อน <laughs> อย่าอ้อยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าว่าตัดอ้อยรับจ้างกับเพื่อนว่า <laughs> อย่าอ้อยบ่ไปพาตายอย่าอ้อยมาหลอกกันตัดกับเพื่อนอยู่นี่ อย่าอ้อยเอามือละ10กล่องก็พอแล้ว <laughs> เพิ่นเอามือละ100มือละ100กว่า200อย่าอ้อยเอามือละ10กล่องก็พอแล้วอย่า
ไอ้เหี้ยหน้าตาเนี่ย ไอ้เหี้ยหน้าตาลุงเด่นเด้อ
<laughs> ก็นี่แหละค่ะ <laughs> สาวไฮสาวอันนี้เขาเนาะสาวไฮเขา เวลารับจ้างตัดอ้อยหรือตัดอ้อยเจ้าของค่ะอ้อยไฟไหม้ ก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะสภาพ <laughs> โอ้จ้ะเพื่อนๆเพิ่นตัดลงมา ตัดแต่เพิ่นนะมาลงมา เห็นตัดเป็นกอง เป็นกองนี่จ้ะ ถ้ากองนึงได้ครบ50ลำแล้วเพิ่นก็มาตัด ยอดมันออกค่ะ ตัดปลายมันออกเนาะ อ้อยบ่เพิ่นบ่ได้เอาแต่รถตัดเด้อจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เพิ่นใส่ขนตัดแบบอันดั้งเดิมแบบเก่าเขาก็ตัดอยู่จ้ะ ถ้าหางให้ได้พื้นที่มันบ่เรียบบ่เป็นอันนั้นให้หกเพิ่นก็เผาเพิ่นก็จูด เพิ่นก็จูดจ้ะ เพิ่นก็จูดตัดถ้าบ่จูดมันก็ตัดบ่ได้ ถ้าให้ไอ้ตัวใดมันเรียบแน่มันบ่หกเพิ่นก็เอารถตัดหรือเพิ่นก็ ตัดอ้อยสดเนาะค่ะเนาะเอาขนตัดนี่ละแต่ว่าเพิ่นบ่จูดแบบนี้นะจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นก็ตัดอ้อยสดกัน โอ้ขี้ถางเพิ่นขี้ถางเพิ่น <laughs> เพิ่นอีเก่งโยนลำอ้อยหลุดมือใส่แล้ว
โอ้ยแม่พี่เจ้าจะมามัวอะไรพี่โอ้ยรับอ้อยถือเจ้าที่สิว่าป่า ของจะขี่เดี๋ยวข่อยจำได้ว่าของข่อย ไม่ข่อย โอ้เทียกับของที่ดีวะแม่พี่ของจะขาด
เจ้าเด็กนำนะแม่คนแห่งเบิ่งดีตัวคัน เห็นเลขนี่
เนี่ยก็แม่พี่
เลขตัวนั้นตัวนี้เอ้ยแห่งมาทุกคน
เพิ่นมานำกันหลายคนอยู่เด้จ้ะเพื่อนๆบ่แม่น10อยู่บ่มื้อเนี้ย
โลหนึ่ง
โลนึงว่าซั่นเพื่อนๆ <laughs> โลเพิ่นมาตัดนำกันโลนึงว่าซั่น12คนมื้อเนี้ย แล้วแต่ก่อนอย่าอ้อยไปรับจ้างเก็บข้าวโพดไปได้ก็ไปนำกันนี่แหละจ้ะกับเพิ่น <laughs> จุเพิ่น เนี่ยแหละจ้าแต่ก่อนก็ไปรับจ้างเก็บข้าวโพดไปเอาหุ่น อย่าอ้อยก็ไปนำเพิ่นนี่ละแต่ว่าอย่าอ้อยตัดอ้อยบ่เป็นจ้าเพื่อนๆ
ก็เป็นค่ะ
อย่าอ้อยตัดอ้อยบ่เป็น แต่ก่อนก็ไปนำกันนี่ละจ้ะนี่ละล่ะ <laughs> กับจุเพิ่นเสื้อแดงๆนี่ละ <laughs> ไปรับจ้างเก็บข้าวโพดไปรับจ้างเอาหุ่นมันเอาหญ้ามันเอาหญ้าข้าวโพด
ว่าหนอกจะเชื่ออันเรียนจ๋าไปจูดให้ใหม่เลย
เด้อค่ะเพื่อนๆอ้อยเพิ่นจูดอ้อยเพิ่นเผานี่ก็ กองละ50ลำค่ะกองละ50ลำก็ต่อ5 บาทจ้ะ แต่ถ้าอ้อยสดเนาะอ้อยเพิ่นบ่ได้จูดซะนี้ก็50ลำต่อ10 บาทจ้ะ แต่ว่าเพิ่นอันคนหนึ่งคนหนึ่งเพิ่นก็ตก คนละ100กว่า200อยู่จ้ะมื้อหนึง
700 อยู่ 700-800พุ่นน่ะ
จ้ะ
ท้ายรถขึ้นอ้อย ขึ้นอ้อยวุ่นๆอยู่ขึ้นมา
<laughs> นะ วันนี้ไปท้ายรถคีบ <laughs> รถคีบอ้อยขึ้นรถเด้อ ว่าซั่นเพื่อนๆ <laughs> ไปได้เพื่อนๆ กลับบ้านกัน เฮาอยู่ที่เฮิงบ่ได้
ดำเบิดแล้ว กูมาถ่ายยูทูบก็ได้ มันอยู่บนรถของคนตัดอ้อยมันไง
เบิ่งสภาพเอาเด้อเพื่อนๆ นี่แหละ อาชีพเกษตรกรเฮ็ดไร่ ตัดอ้อย เบิ่งเอาเด้อจ้ะสภาพ
ดำส่ำใดวันนี้
ดำส่ำใดเพื่อนๆ เออ กว่าสิได้เงิน มื้อละพันเพิ่น มื้อละพันกว่าก็ได้นะ
ไงก็ไง ตำแง่ก็พ้องมักตำแง่
<laughs> มันตำแยก็มีว่าซั่นเพื่อนๆ เฮิงไงเฮิงดำเฮิงคันเด้อเพื่อนๆ
สารพัดอย่างอาชีพเกษตรกรนี่
เออ จ้ะ เพิ่นตัดอยู่ฮะ ไปจ้ะเพื่อนๆ <laughs> กลับบ้านกันค่ะ กลับบ้านกัน มื้อนี้ยายอ้อยหามาเลาะเบิ่งเพิ่นตัดอ้อยเนาะค่ะเนาะ อ้อยเพิ่นก็อัน ถึงเพิ่นจะมีรถตัดรถหยังแล้วเพิ่นก็ใช้คนคือเก่าจ้ะ เพราะว่าฮะ ตามสภาพพื้นที่อันใดมันเป็นที่อันลาดชันแน่ก็รถตัดเข้าบ่ได้เนาะค่ะเพื่อนๆ เพิ่นก็ต้องได้ใช้แรงงานคนตัดคือเก่า กลับบ้านกัน เดี๋ยวอ้อยก้มมึงหนทางก่อนเด้อ อีสะดุดตออ้อยล้ม นี่ จ้ะเพื่อน จ้า วันนี้ละจ้า เพื่อนๆ วันนี้ยายอ้อยบ่มีหยังจ้า <laughs> พาเพื่อนๆ มาเลาะเบิ่งเพิ่นตัดอ้อยกัน พากันบนป่ามา <laughs> เออนะ จ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า ค่ะ เพื่อนๆ มาเบิ่งเพิ่นตัดอ้อยเนาะค่ะ มื้อเนี้ย